ใส่กล่องเอาไว้อย่างเงี้ยเราไม่ได้ขายที่หน้าร้าน ลูกค้าเขายังไม่ได้ทานทันที มันจะช่วยให้เส้นวุ้นเส้นที่มันลวกเอาไว้นานแล้วเนี่ยดูดน้ำเข้าไปแล้วเส้นกลับมานุ่มนะคะ เวลาที่เราทำขายหน้าร้านเนี่ยเราทำเข้มข้นได้ แต่เวลาที่เอาไปส่งแบบพี่ไรเดอร์ต่างๆนะคะ อันเนี้ยเราก็เลยต้องปรับให้รสมันจางลงนิดนึง แต่ให้มีปริมาณน้ำมากขึ้น เพื่อช่วยให้เวลาที่ลูกค้ากลับไปกินที่บ้านเนี่ยคลุกแล้วเส้นมันกลับมานุ่มมันหยุ่นมันอร่อย โดยที่รสชาติไม่เค็มเกินไป ไม่เข้มเกินไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำยำวุ้นเส้นใส่กล่องขายผ่านพี่ไรเดอร์ค่ะทำไมต้องระบุบอกว่าเอาไว้สำหรับทำใส่กล่องขายนะ เพราะว่าเราปรับสูตรมาแล้วนะคะ ที่จะทำให้น้ำยำสูตรนี้พอคลุกลงไปแล้วนะ ช่วยทำให้วุ้นเส้นกลับมานุ่ม ถึงแม้ว่าจะลวกเอาไว้นานแล้วก็ตามนะคะ ใครอยากมีรายได้เสริมทั้งๆที่อยู่ที่บ้านทำขายผ่านพี่ไรเดอร์ต่างๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับวุ้นเส้นครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำยำนะครับ มะนาวสด น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของเครื่องเคียงนะครับ หมูสับครับ ถั่วลิสง หอมแดง มะเขือเทศ ต้นหอมผักชี เดี๋ยวตัวนี้เราจะไว้โรยหน้านะครับ พริกจินดาเขียวแดง พริกแห้ง กุ้งแห้ง น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น พริกไทยป่น พอเราดูส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราประนมมือทำกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องคั้นน้ำมะนาวออกมาก่อนนะครับ ผ่าครึ่งล้อได้เลยนะครับ เมนูนี้อาจจะใช้มะนาวเยอะหน่อยนะครับ วิธีการเลือกน้ำมะนาวนะครับ ไม่ต้องเลือกที่มันแข็งๆนะครับ ให้เราลองจับดูแล้วลองบีบไปดูครับ ถ้าเกิดเราบีบแล้วมันนิ่มนะครับ ก็แสดงว่าตัวนั้นน้ำมะนาวออกจะเยอะหน่อยครับ วิธีการที่เราจะคั้นน้ำมะนาวได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเราก็วนๆอย่างนี้ครับ ก็จะทำให้ตัวเปลือกของผิวมะนาวเนี่ยนิ่มขึ้น และก็จะทำให้เราคั้นน้ำมะนาวออกมาได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ขออนุญาตใช้เหยือกในการตวงนะครับ เพราะว่าเหยือกตัวนี้นะครับจะมีบอกอยู่ครับจำนวนปริมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ แล้วก็คั้นน้ำมะนาวออกมาได้เลยนะครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าตัวเชฟใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปที่กลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับเราก็คั้นน้ำมะนาวไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตามปริมาณที่เราต้องการนะครับ พอเราได้น้ำมะนาวมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำน้ำยำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำน้ำปลามาใส่ถ้วยผสมครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวครับสำหรับตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เราแนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบนิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ละลายได้ง่ายด้วยครับ ปาดลงไปให้หมดได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับให้เราใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ และทีนี้ก็ให้เรานำกระชอนนะครับตาทีๆนะครับเอามากรองครับ กรองน้ำยำอีกรอบนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มีพวกเศษเม็ดของน้ำมะนาวนะครับหลงติดเข้าไปในตัวน้ำยำของเราครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัวน้ำยำเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งน้ำยำตัวนี้นะครับ สามารถเก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับไม่ต้องนำไปต้มหรือนำไปเคี่ยวต่อนะครับถ้าเกิดเราเก็บใส่ถุงแล้วเข้าตู้เย็นแช่ไว้เลยเนี่ยเราจะเก็บได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนครับและอีกอย่างนะครับน้ำยำสูตรนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในสูตรของคอร์สเรียนน้ำยำครอบจักรวาลของเรานะครับถ้าเกิดนักเรียนคนไหนอยากจะเรียนคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลนะครับก็สามารถทักไปหาแอดมินได้ที่ Facebook Fanpage ของเชฟแว่นได้เลยนะครับพอได้ตัวน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำไปพักไว้ก่อนครับและเรามาซอยพริกจินดากันเลยครับวันนี้เราจะใช้พริกจินดาทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะครับ พอเราหั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะนำมะนาวมาหน่อยหนึ่งครับประมาณครึ่งซีกนะครับและเราก็จะบีบคั้นเอาน้ำมะนาวนะครับโรยใส่ตัวพริกไว้ครับที่เราทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวพริกของเราไม่ดำครับ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาซอยหอมแดงกันต่อเลยนะครับ พอเราซอยหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนครับและเราจะมาทอดถั่วกันนะครับอันนี้จะเป็นถั่วลิสงที่เราเตรียมไว้นะครับนำลงไปทอดครับเราจะใช้ไฟกลางนะครับในการทอดครับค่อยๆทอดไปนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับถ้าเกิดไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ทอดถั่วอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับพอเราทอดจนถั่วของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาสีแค่ประมาณนี้พอครับไม่ต้องให้มันเข้มมากกว่านี้นะครับเราปิดแก๊สได้เลยครับพอเราตักถั่วออกมาแล้วนะครับตัวน้ำมันของเรายังร้อนอยู่นะครับเราก็จะนำพริกแห้งของเราครับลงไปทอดครับตอนนี้เราไม่ได้เปิดแก๊สแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะตักพริกแห้งขึ้นมานะครับแล้วก็ไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามารวนหมูกันเลยนะครับอันดับแรกครับเปิดแก๊สครับใช้ไฟกลางนะครับเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปครับประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับตามด้วยน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับพอเข้ากันแล้วใส่หมูลงไปครับแล้วเราก็รวนหมูให้สุกได้เลยนะครับพอหมูของเราเริ่มสุกนะครับเราจะโรยหน้าด้วยพริกไทยป่นครับสำหรับตัวพริกไทยป่นนะครับจะเป็นการดับกลิ่นคาวหมูด้วยนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้หมูมันสุกมากเกินไปครับเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สครับแล้วก็คนกระจายความร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็นำหมูไปพักใส่ถ้วยไว้รอได้เลยครับต่อไปเราจะมาเตรียมวุ้นเส้นกันนะครับอันดับแรกให้นำวุ้นเส้นมาใส่อ่างหรือใส่กระมังไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เทน้ำใส่วุ้นเส้นได้เลยนะครับกดวุ้นเส้นให้จมลงด้วยนะครับเราจะแช่วุ้นเส้นอย่างนี้เป็นระยะเวลาประมาณสิบนาทีครับ พอเราแช่วุ้นเส้นจนครบสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราก็จะนำวุ้นเส้นขึ้นมาครับขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับใช้กรรไกรสำหรับตัดอาหารอย่างเดียวนะครับตัดครึ่งหนึ่งครับเพื่อที่จะให้วุ้นเส้นเนี่ยพอดีคำนะครับนี่นะครับตัดแบ่งครึ่งอย่างนี้ได้เลยครับทีนี้เราก็ตั้งน้ำร้อนรอได้เลยครับพอเราต้มน้ำจนเดือดแล้วนะครับนี่ครับเดือดประมาณนี้เลยครับเราก็จะนำวุ้นเส้นที่เราตัดไว้นะครับนำมาลวกครับใช้เวลาลวกแป๊บเดียวนะครับเราลวกแค่พอเส้นนิ่มพอครับ พอวุ้นเส้นของเรานิ่มนะครับเราก็จะนำวุ้นเส้นตัวนี้ไปน็อกน้ำเย็นก่อนครับเรานำมาน็อกน้ำเย็นอย่างนี้ได้เลยครับและเราก็จะคีบวุ้นเส้นขึ้นมานะครับเอามาพักไว้บนกระชอนให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับแล้วเราก็ลวกวุ้นเส้นส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับพอวุ้นเส้นที่เราลวกสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับนำมาเทใส่ถ้วยผมครับใส่น้ำมันกระเทียมเจียวไปครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่นิดเดียวพอครับอันนี้เราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ที่คีบครับคลุกเคล้าเส้นกับน้ำมันกระเทียมเจียวครับวิธีการนี้จะทำให้ตัววุ้นเส้นของเราไม่เหนียวติดกันครับและก็จะทำให้ตัววุ้นเส้นของเรามีกลิ่นหอมมากด้วยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับและทีนี้เราก็มาหั่นต้นหอมผักชีรอกันเลยนะครับนี่นะครับผักชีเราจะตัดเอาตรงรากออกครับตัดตรงสีขาวๆออกครับและทีนี้เราก็หั่นครับ อันนี้เราจะเอาไว้โรยหน้านะครับ และก็นำต้นหอมผักชีนำไปพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นมะเขือเทศครับ เราจะหั่นแบ่งออกเป็นแปดส่วนนะครับ ผ่าครึ่งอย่างนี้ก่อนนะครับ คล้ายๆผ่าแตงโมครับ แบ่งออกเป็นแปดส่วนประมาณนี้นะครับ ทีนี้แล้วก็แพ็คใส่กล่องพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยำวุ้นเส้นของเราครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับจัดเซตขายแบบเป็นกล่องๆอย่างนี้เลยนะครับ และสูตรนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลของเราด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนคอร์สน้ำยำครอบจักรวาลของเชฟแว่นนะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่แฟนเพจนะ เพราะว่าเราจะมีสอนน้ำยำเนี่ยถึง สิบ ชนิดด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นแค่หนึ่งในสิบเท่านั้นนะ แล้วก็ในคอร์สเนี่ยสอนละเอียดกว่านี้มากๆเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นทุนกันเลยครับ ก็ต้นทุนรวมนะครับสำหรับตัวน้ำยำนะครับที่อยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ครับทำได้ทั้งหมด สิบแปด ถ้วยนะครับนี่นะถ้วยเฉพาะน้ำยำนะครับก็จะตกอยู่ที่ถ้วยละ สามบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของเครื่องเคียงนะอย่างในกล่องนี้นะครับต้นทุนรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสามบาทสามสิบห้า สตางค์ครับทำออกมาแล้วได้ทั้งหมด สิบแปด ชุดนะครับก็จะตกชุดละ สิบสามบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ครับและทีนี้นะครับหนึ่งชุดเนี่ยคือเราก็จะมีตัวนี้ให้นะครับเซตเครื่องเคียงน้ำยำกับพร้อมน้ำยำนะครับต้นทุนรวมทั้งหมดต่อหนึ่งชุดนี้นะจะอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบสอง สตางค์ครับแต่ว่าราคานี้ไม่ได้รวมกล่องถ้วยใส่น้ำจิ้มและก็ผักกาดหอมนะครับ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราใช้ถ้วยสามออนนะคะในการมาใส่น้ำจิ้มนะ เพราะว่าเราอยากจะให้แบบรสชาติมันเข้มข้นเลยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่แค่ถ้วยสองออนนะคะ พอเราใส่สามออนเนี่ยต้นทุนเราก็เลยจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราใส่แค่ถ้วยสองออนนะครับ ตัววุ้นเส้นเนี่ยมันจะดูดน้ำยำออกไปหมดเลยนะ จะทำให้แบบไม่ค่อยมีรสชาตินะ
ถ้าเกิดว่าใครจะใส่แค่ถ้วยสองออนเนี่ยแนะนำว่าต้องเพิ่มความเปรี้ยวความเค็มความหวานลงไปอีกนะคะ แต่อันนี้คือเราจะไม่ได้ใส่ให้มันเข้มข้นขนาดนั้น เพราะว่าเราใส่กล่องเอาไว้อย่างเงี้ยเราไม่ได้ขายที่หน้าร้านนะคะ เราอาจจะส่งตามพี่ไรเดอร์ก็ได้ หรือว่าส่งเป็นกล่องๆเงี้ยแล้วก็ลูกค้าเขายังไม่ได้ทานทันที พอเวลาที่ลูกค้าจะเอามาทานเนี่ยน้ำเยอะๆเทใส่ลงไปในเส้นวุ้นเส้นที่มันลวกเอาไว้นานแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เส้นวุ้นเส้นเนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปแล้วเส้นกลับมานุ่มนะคะเวลาที่เราทำขายหน้าร้านเนี่ยเราทำเข้มข้นได้นะแล้วเราก็ใส่น้ำปริมาณน้อยลงได้ แต่เวลาที่เอาไปส่งแบบพี่ไรเดอร์ต่างๆนะคะ อันเนี้ยเราก็เลยต้องปรับให้รสมันจางลงนิดนึง แต่ให้มีปริมาณน้ำมากขึ้น เพื่อช่วยให้เวลาที่ลูกค้ากลับไปกินที่บ้านเนี่ยคลุกแล้วเส้นมันกลับมานุ่มมันหยุ่นมันอร่อยโดยที่รสชาติไม่เค็มเกินไปไม่เข้มเกินไปนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาที่ยำหน้าร้านกับเวลาที่ทำส่งตาม Delivery แบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีข้อพิจารณาที่ต่างกันนะ ไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้เนาะ ก็ถือว่าเราแนะนำให้ละกันค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะ กล่องนึงเซตนึงแบบเนี้ยเขาขาย สี่สิบ บวกนะคะ
อืม
สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยขายได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่เครื่องเคียงมากน้อยแค่ไหนด้วยเนาะ
และทีนี้เรามาลองชิมกันเลยนะครับ
นี่แบบชุ่มฉ่ำกันเลยนะคะ
และเราก็คลุกให้เข้ากันได้เลยนะครับ
อืมน้ำลายไหลค่ะกลิ่นหอมมากเลย เห็นไหมคะว่าด้วยวิธีการนี้เนี่ยมันทำให้เส้นน่ะที่แบบลวกเอาไว้นานแล้วนะคะมันกลับมาชุ่มฉ่ำเลยนะคะแซ่บแน่ๆเลยนะคะเนี่ย
เรามาลองชิมกันเลยนะครับ นี่มีลูกโดดด้วยนะ
เป็นไงบ้างคะเชฟ
กับแกล้มอย่างดี เวลาเราเคี้ยวเราโดนลูกโดดไปด้วยนะ สุดๆ เข้ากันดีครับ
อ่าอ่า
เส้นนะ ไม่แข็งเกินไป
อ่าจะจะ
และซดพร้อมน้ำยำนะ อย่างแซ่บ
อืมคุณผู้ชมคะขอฟองนิดนึงได้ไหมอ่ะคือ
อ่าแม่ขี้ฟ้องแฮะ
<laughs> ไม่ยอมแบ่งตากล้อง หม่ำพร้อมกันนะคะ อือหือสามรสจี๊ดจ๊าดมาก มันกลมกล่อมอ่ะมันสามรสกำลังดีนะคะมันจะมีเปรี้ยวนำนิดๆนะอันนี้ต้องบอกกันเพราะว่าวันนี้เราใช้มะนาวสดนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในคอร์สเนี่ยเราจะสอนให้ใช้เป็นมะนาวผงนะมันก็จะคุมรสชาติได้ทุกวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้มะนาวสดเนี่ยก็ต้องค่อยๆเติมมะนาวเอาด้วยนะแบบว่าต้องชิมชิมดูนิดนึงบางฤดูเนี่ยมันอาจจะเปรี้ยวโดดขึ้นมานะคะแต่อันนี้ก็ไม่ถึงว่าเปรี้ยวมากนะกำลังดีแซ่บๆนะคะ
ใช่ครับ อือฮึ ยำแบบคงเท่คงวา
เหมือนซื้อกินตามห้างดังๆอ่ะเอางี้ละกันน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำขายกันนะเพราะว่าเพื่อนของเราทำขายอยู่เขาบอกว่าวันหนึ่งเป็นร้อยกล่องไม่ต้องมีหน้าร้านด้วยนะอันนี้คือทำส่งอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีรายได้เสริมทำอยู่ที่บ้านเองไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะก็แนะนำเลยสำหรับสูตรนี้นะคะและถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ก็ตามไปดาวน์โหลดรูปได้ที่หน้า
อือฮึ
Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะเราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
และตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล และล่าสุดนะคะที่กำลังฮิตกันมากๆเลย นั่นก็คือคอร์สชาชงสิบชนิดนะคะ ซึ่งนักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมา confirm บอกว่าขายดีมากๆกันนะคะใครอยากจะเรียนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของ Facebook Fanpage เชฟแว่นนะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ